ครับก็ สวัสดีญาติโยมทั้งหลายนะครับผมวันนี้ก็ ไม่ไหวอีกหนึ่งวันนะครับก็จะมาเปิด ชุดสังฆทานให้ดูนะครับผม ฝากด้วยแล้วกันนะ นี่ เพิ่งแกะเนาะ เพิ่งแกะนะครับ พอดีหลวงพี่ปวดท้อง เปิดมา น้ำหนักนี่หนักเลยนะ เปิดมา จะหายาธาตุไม่มีนะ นี่ อันนี้ชุด นี่ ชุดยา สามัญประจำวัดเนาะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เปิดมาปึ๊บ ดู น้ำเปล่ามายังไง ใส่ให้มันหนักเฉยๆอะโยม2 ขวด ขวดน้อย กระดาษทิชชู่ รุ่นเก่ากึกกึก นี่ ดูการจัดยาของสังฆทาน เอาจะใช้ลักษณะเอาสกอตเทปติดรอบดู ยา ทำให้ข้างนอกแบบมีแบบ เนี่ยคิดว่าเฮ้ยเยอะยาเยอะเว้ย โอ้ยาเยอะยาเยอะยาเต็มกล่องเลย ดู ยาเต็มกล่องเลย เปิดมา ไม่หล่นเลย <laughs> ไม่หล่นเลยดู เขย่าแล้วไม่หล่นเลย <laughs> แกะมาก็อ่ะแกะดู สำลี ปวดท้องเนี่ยสำลี ติดโอ้ยติดข้างนอกเลยติดจากข้างนอกด้วย อ่ะนี่ โอ้แกะยากแกะยาก จะมี น้ำขิง เทตันบัต ยาแดง แล้วก็ แอลกอฮอล์ เนี่ยแล้วก็อะไรยาตะขาบ <laughs> แค่นี้พารา พัตเตอร์ นอกนั้นว่าง เลย ฝากด้วยแล้วกันนะโยม